มีหลายคน ทรมานกับความเจ็บป่วยทางกาย ต้องอยู่กับความยากจน ได้รับความอยุติธรรม แต่ก็มีคนจำนวนเท่ากันที่ทรมานกับการเจ็บป่วยทางใจ ลองมองดูรอบๆสิยะสะ
ช่างสวยเหลือเกิน
ตอนที่เจ้ากำลังจะโดดนั้น ทำไมถึงไม่เห็นความงามนี้
เพราะข้าไม่พร้อมที่จะเห็น ข้าอยากฟังแต่เสียงสะท้อนของความทุกข์เท่านั้น
แต่ตอนนี้เจ้าสงบแล้ว เจ้าควบคุมมันได้ แต่ธรรมชาติไม่เปลี่ยน มันยังเหมือนเดิม สายตาเจ้าต่างหากที่เปลี่ยน อะไรที่มากเกินไปถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง แล้วเจ้าจะเห็นทุกอย่างอย่างที่เป็น เจ้าจะพบความสงบภายใน โลกคือสัญลักษณ์ ที่เรา สามารถสมดุลระหว่างสองความคิดที่แตกต่างกัน จากภายใน และจากภายนอก ความสุขและความทุกข์ คือสองด้านของเหรียญ เมื่อความปรารถนาจะมีความสุขหมดลง ความกลัวว่าจะเกิดทุกข์ก็หมดลง ความหมายของชีวิตคือ ทุกสิ่งที่มีชีวิต ควรออกเดินทางปลุกจิตสำนึก แล้วท่องไปในทางช้างเผือก แต่ทว่า ควรทำตัวติดดินเสมอ ข้าได้ค้นพบ ความสุข ความทุกข์ ทิวา ราตรี ความดีและความเลว กลของจิตและความเพ้อฝัน แต่ว่ามันมี แก่นกลางของมัน และนั่นคือที่มาของชีวิต
ท่านกินก่อนเถอะ
ความรักจะเพิ่มขึ้นถ้าแบ่งปัน
ท่านกินสิ
ตอนที่เรากินส้ม เราไม่ได้กินมันอย่างมีสติเต็มเปี่ยม สำหรับเราส้มคือความไม่จริง หากส้มคือความไม่จริง คนที่กินก็คือความไม่จริงด้วย เรากินมันตอนไร้จิตสำนึก ถ้าเรากิน อย่างมีสติก็หมายความว่า ด้วยการมีสติ ที่ครบถ้วนเราได้สร้างความสัมพันธ์ กับส้มผลนี้แล้ว
ทำไมล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเรา ไม่ได้จดจ่อกับการกินส้มจิตของเรา วิ่งอยู่หลัง ความคิดที่อยู่ในจิตใจมากมาย พะวงเรื่องอนาคต เสียใจเรื่องอดีต ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้ งั้นส้มผลนี้ก็คุ้มค่า และพวกเจ้าก็เช่นกัน พวกเจ้า จะเป็นความจริง ถ้าคนคนหนึ่งตื่นแล้วเขาจะเห็นทุกอย่างในส้มผลนี้ที่คนที่ยังไม่ตื่นไม่มีทางเห็น คนที่ตื่นแล้วจะเห็นต้นไม้ ตอนที่มันเติบโต ในฤดูใบไม้ผลิ เขาจะเห็นดอกไม้บานบนต้น เขาจะเห็นแสงแดด ช่วยให้ต้นไม้โต เขาจะเห็นสายฝนช่วยหล่อเลี้ยงมัน ธรรมชาติทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกัน
มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก แต่จงมองจากใจของตัวเอง มีความเหมือนกัน ระหว่างส้มกับชีวิตเรา บอกข้าสิ ว่าส้มผลนี้มีกี่กลีบมันก็เหมือนกับ1 วันมี24 ชั่วโมง จงอยู่กับ ทั้ง24 ชั่วโมงอย่างมีสติ เหมือนกับ การคั้นน้ำออกจากส้มทีละกลีบทีละกลีบ จงอยู่กับทุกขณะของชีวิต อย่างมีสติ จงอย่าอยู่กับอดีต อย่าเพ้อฝัน ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน หากใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เจ้าจะพัฒนาความรู้ เรื่องของตัวเองและคนอื่นๆที่เราถือว่าแตกต่างจากเรา หากเราได้รับความรู้ ความเมตตา และความรักมันจะเป็นประสบการณ์ของเรา และด้วยความรักความเมตตา เราจะยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วเราจะรู้ว่า ไม่มีความแตกต่างระหว่างเรากับอีกหลายคน พลังงานมีแค่หนึ่งเดียวแค่แหล่งเดียว เจ้าคือเหตุผลของบาปของตน และเจ้าเท่านั้นคือประตูสู่การไถ่บาปของตน
ต้องทำยังไง ข้าถึงจะเป็นศิษย์ของท่านได้
ประพฤติตนให้ดีงาม มีหลักอยู่5 ประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อ 3 ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อ 4 ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อ 5 ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ
ทุกสิ่งที่ท่านพูด เข้าใจง่ายแม้แต่คนธรรมดาอย่างเรา ข้าและสามีข้า ขอบวชเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
ข้าไม่เคยบังคับใคร ให้ทิ้งทางโลกเพื่อเป็นศิษย์ของข้า นี่คือความต้องการของยสะเอง พวกเจ้า ถึงจะใช้ชีวิตไปตามปกติ ก็เป็นศิษย์ของข้าได้นะ
ท่านรับข้าเป็นศิษย์ได้ไหม
เราใช้ชีวิตเรียบง่าย เรานอนกันบนพื้น และเราก็กินเท่าที่คนจะให้ทาน
ข้าพร้อมบำเพ็ญตน ไม่ต้องหรูหรา แต่ว่ามีแบบแผน
ทุกคน ที่เกิดมาบนโลกนี้ มีสิทธิ์ได้รับความรู้ทุกคน เขาแค่ต้องออกเดินก้าวแรก
ข้าพร้อมแล้ว
เจ้าตัดหัวตัวเองได้ไหม
ข้าพร้อมที่จะทำเช่นนั้น
การตัดหัวตัวเองที่ข้าหมายถึงนั้น ข้าหมายถึงการฆ่าศักดิ์ศรี และยกตัวตนของเจ้านั้น ให้กับอาจารย์ของเจ้า
ท่าน มาจากทางนี้เหรอท่านมุนี
เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้หรือเปล่ามุนีอืม
อืม
ไม่เห็น
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ เออ
นางเป็นแม่มด
อ่ะ
เมื่อคืนนางให้เราดื่มเหล้าและทำให้เราหมดสติ
พอเช้ามาเราก็นั่งขโมยทรัพย์สินเราไป
โดยไร้เหตุผลเหรอ
ท่านมุนี เรา พานางไปวารัณสี เพื่อเสพสมเนี่ย
นางช่วยลดทอนภาระของเจ้า เจ้ายังจะเอาภาระจากนางอีกเหรอ
ความสวยของนางปล้นเราไม่งั้นคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้
สวยจริงนางสวยมาก
และตอนนี้นางยังคงปล้นเจ้าอยู่
อ่ะ อ่ะอืม
นางเคยปล้นเจ้ามาแล้วในอดีต และยังปล้นเจ้าในปัจจุบันด้วย บอกข้าหน่อยสิ เจ้าคิดว่ายังไง นางห่วงเรื่องของเจ้ามากเท่าที่ เจ้าห่วงเรื่องของนางหรือเปล่าล่ะ
นางจะห่วงพวกเราทำไม
แล้วเจ้าจะห่วงนางทำไม นางปล้นเจ้า นั่นเป็นเรื่องอดีต เจ้าจับนางและลงโทษนาง นั่นเป็นเรื่องอนาคต แต่ว่าปัจจุบัน กำลังอยู่กับพวกเจ้าแล้วในตอนนี้ เจ้ากำลังแบกภาระจากอดีต และพยายามจะเปลี่ยนอนาคตที่ ไม่อาจคาดเดาได้ เจ้ากำลังสูญเสียปัจจุบันไปนะ
มันก็จริง และถ้าเราอยู่กับปัจจุบันล่ะ
เจ้าก็เจอค้นพบตัวเอง เจ้าจะเข้าใจว่า สิ่งที่ทำให้เจ้าเจ็บปวดนั้น คืออะไร
ท่านค้นพบตัวเองได้เหรอ
ถ้าค้นพบตัวเองแล้วจะเป็นยังไงอะ
เอาขลุ่ยของเจ้ามาสิข้าเป่าขลุ่ยมานานหลายปี จนข้าช่ำชองมากกว่าแต่ก่อน ข้าได้ค้นพบความเป็นตัวเอง ถ้าเจ้าอยากเป่าขลุ่ยให้ไพเราะ จงอย่าได้ เพ่งสมาธิไปที่ขลุ่ย แต่จงเพ่งสมาธิมาที่ตัวเอง แล้วเจ้าจะเป่าขลุ่ยได้น่าฟังยิ่งนัก
เดี๋ยว นี่ท่านสอนให้ข้าเป่าขลุ่ย แบบท่านเป่าจะได้ไหม ข้าจะได้ค้นพบตัวเอง ข้าขอเป็นศิษย์ของท่านได้ไหม
แต่ข้าก็จะ ขโมยอัตตาของเจ้า ตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์ และถ้า หากว่าข้ามีข้อสงสัย และถามออกไปต่อหน้าศิษย์ของท่าน ท่านอาจจะมีปัญหาได้นะ
ตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้ว เราคงคุยกันได้ เชิญเจ้าเถอะ เจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์
ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม ท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม
เชื่อ
ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ ความทุกข์จะยังคงอยู่ แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วย เหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดด
เจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด เจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมา เจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมา ไม่เกี่ยวกับศาสนา เจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาป เจ้าปลุกสติปัญญา และทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เจ้าเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ข้ามีคำถาม ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นหรือ
ถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่าว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้า ให้อีกฟากของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นหรือ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่น หรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิต ได้ง่ายดายเช่นที่เจ้าทำ ไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว